โอ้ยโยสวัสดีครับอะไรครับนะว่าแมวมึน GAMER นะมาเล่นเกมบันทึกลับสามก๊กโอเคนี่ครับอัปเดตกันไปเลยวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่หกแล้วนะแล้วก็โอ้โหกิจกรรมนี่ผมกดตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนี่ตัวนี้มาแล้วก็เห็นไหมครับดูตรงนี้นะครับมีหนึ่งร้อยห้าอันแล้วเพราะนั้น เราสามารถแปลงเปลี่ยนเป็นนี่นะครับได้ผลึก มาได้ครบแล้วนะครับสามารถแปลงเป็นรุ้งแดงได้นะครับอืมน่าสนใจมากเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะแปลงให้ดูแต่ยังไม่เคยเลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวลองดูนะ อ่ะแต่ว่ากิจกรรมเจ็ดวันวันที่หกวันนี้เนี่ยนี่ครับสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้นะครับหีบเรื่องอุปกรณ์รุ้งเพราะว่าครั้งที่แล้วนี่เมื่อวานนี่เราเลือกหอกตรงนี้มานะแล้วพลังมันพุ่งจะจัดเลยโกงมากๆเพราะฉะนั้นของอันนี้ผมเลยต้องซื้อมาอีกนะกัดจดตุ้ยจัดไปนี่ซื้อมานี่มาแล้ว หีบชิ้นส่วนทับทิมเหรออันนี้ผมไม่รู้ว่า เออเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆบอกหน่อยนะว่าผมควรจะกดมาไหมนะหีบอันนี้นะมีอยู่สามหีบเนี่ยที่ซื้อได้ ซื้อได้สองครั้ง รวมเป็นหกหีบอ่ะเพื่อนๆบอกผมหน่อยนะว่าผมต้องซื้อหีบอันนี้ไหมนะอ่ะ โอเคหลังจากนั้นนี่เดี๋ยวก็ไล่ทำอะไรอย่างนี้ต่อนะครับแต่ว่ามาอันดับแรกเลย จากที่เซอร์เวย์มาแล้วเพื่อนๆเนี่ย บอกผมมาว่า ตัวรุ้งแดงเนี่ยแนะนำเชียร์ให้เป็นตัวม้าเฉียวเพราะฉะนั้น ผมก็จะทำตาม คำแนะนำส่วนใหญ่ของเพื่อนๆนะครับนั่นคือม้าเฉียวตัวนี้ ผลึกแปลงม้าเฉียวชุดแพรนะเนี่ยมีแม่ทัพแดงม้าเฉียวและรวบรวม ผลึกแดงหนึ่งร้อยชิ้นสามารถแดงรุ้งมายาได้รับม้าเฉียวชุดแพรเหรอ เอ่อ อันนี้เดี๋ยวผมขอดูหน่อยมันจะต้องมีตัวม้าเฉียวด้วยใช่ไหมตัวม้าเฉียวอ่ะเดี๋ยวอันนี้ก่อนยังไม่ได้กดเลยอ่ะ กดนี้ไปอ่า แล้วค่ายตรงนี้ผมก็เดี๋ยวกดบุยมาเลยเอ้ยไม่ใช่กดจกมา อันนี้แต่จริงๆผมมีม้าเฉียวมาแล้วนะตัวหนึ่งนะ ปึ๊บแต่ว่ากดต่อ เผื่อได้อีกอูจูลงเออโอเคเพราะว่ามีอีกคนมีคนเออแนะนำจูลงมาด้วยนะคู่กับม้าเฉียวนะจูลงเป็นรุ้งธรรมดานะอ่าเพราะฉะนั้น น่าสนใจ อ่ะกดกดมาไว้ก่อนแล้วก็มา ตอนนี้เนี่ยตัวของเรามีประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะ เอาไงดี ม้าเฉียวตรงนี้เหรอเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็นม้าเฉียวก่อนนะเปลี่ยนลองเปลี่ยนมาดูนะ ม้าเฉียวนี่เรามีม้าเฉียวทองอยู่ตัวหนึ่งนี่เอาละครับแล้วทีนี้กดพัฒนานี่ไม่เป็นเลยนะไม่เป็นเลยมาลองดูกันแบบ นี่แดงรุ้งปรากฏว่าเห็นไหมต้องมีหนึ่งร้อยผลึกโอเคหนึ่งร้อยผลึก เดี๋ยวเรากดเลยดีกว่ากดมาเลยรวมแดงรุ้งอ่ะมานี่ครับใช้มา ใช้ม้าเฉียวไหมม้าเฉียวชุดแทอ่ะ สูงสุดหนึ่งร้อยอ่ะมาลองกันดูเลยผิดคือผิดพลาดอะไรก็คือให้มันผิดตรงนี้เลยนะอ่ะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าด้วยนะ กดไปแล้วเรียบร้อยโอ้โหหนึ่งร้อยผลึกแล้วเป็นไงครับรวมแดงรุ้งเอาเลยครับผมหนึ่งสองสามกดเอ้าแม่ทัพโปรดถอดแม่ทัพจากค่ายก่อนแล้วค่อยทำการแปลงแดงรุ้ง โอ้โห ถอดแม่ทัพเหรอโอเค เปลี่ยนกาเซียงมาเป็นแบบเดิมก่อนอ่ะเอาละ น่าตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นว่ะ นี่รวมแดงรุ้ง กดไปเลยครับ เรียบร้อยมาเฉียวแดงรุ้งเอาแล้วเพื่อนบอกว่ามัน โอ พี สุดๆนะเพราะนั้นเราจะมาลองดูโจมตีระบุจุดบาดแผลหอกศัตรูผ้าแพรฝ่ายตนอะไรคือก็ไม่รู้แต่ว่าอ่านไม่ออกแต่ว่าหูอันนี้คืออะไรไปที่แปลงร่าง โอ้อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะอ่ะมาต่อเลื่อนขั้น เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเรากด เลื่อนขั้นไป กวาดล้างโหต้องเก็บใหม่เหรอ หรือเรา ไปย่อยตัวอื่นได้ไหม กดย่อยแล้วอันนี้มันจะกลับมาไหมวะเพื่อน เดี๋ยวนะอ่ะเราจะ เอามาเฉียวมาแทนกาเซียงก่อน แล้วก็ตัวอื่นๆเนาะต่างโต๊ะกับหัวโต เอาต่างโต๊ะไปต่างโต๊ะหรือหัวโตดีพอๆกันนะเนี่ยแต่หัวโตมันฮิวอ่ะเห็นเพื่อนบอกหัวโตก็ดีอ่ะ งั้นผมเอาต่างโต๊ะไปก่อนละกันถ้างั้น มา อ่ะเอาต่างโต๊ะไปก่อนนะแล้วก็ ผมจะย่อย โอเคเกิดใหม่รีบอร์นนะต่างโต๊ะอ่ะดูซิว่ารีบอร์นแล้วได้อะไรเออได้ของมาเพียบเลยโอเคอ่ะรีบอร์นไป อืม มารีบอร์นแม่ทัพแล้วแล้วเอามาใส่ มาเฉียวมาเฉียวหรือจูลงวะตัวเนี้ยจูลงนี่หว่า เฮ้ย กดผิด เดี๋ยวเปลี่ยนมา มาเฉียวอยู่ไหนอ่ะนี่ไงมาเฉียวชุดแพรโอ้โห ดูดิ <laughs> โคตรเท่อะ โอ้โห เท่จริงมาติดตั้งทั้งหมดไป เอออ๋ออัพเลเวลแม่ทัพหน่อย ได้สิได้สิ ไปรัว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  รัวๆครับรัวๆอ่ะกดไปอุ้ยอัพด่วนเหรอ สูงสุดไปเลย ห้าอันเออเลเวลสี่สิบห้าเรียบร้อย โอ้โหมาเลื่อนขั้น ปึ๊บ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 อื้อหือ รวดเร็วรวดเร็ว อุ้ยอุ้ยกดผิดอ้าวก็น่าจะได้อยู่โอเค อ่าได้อยู่ อึ๊บอ่าใช้ไปเลย สี่อัน ยาเราเยอะเออนี่ครับอยากเอามาเฉียวให้โหดโหด โหดไวๆผมอยากลองของลองดูเหอะของใหม่อ่ะ กดไปเลย อุ้ย มา กดตะลุย อือเร็วสี่หก อืม โอ้ พิชิตด่วนเหรอ คืออะไรไม่รู้อ่ะโหกดไปให้เต็มเลยดีไหม กดไปให้เต็มเลยนะ โจมตี สองจุดห้า เท่า ผมไม่รู้อ่ะแต่กดไปแล้วอ่ะ เรียบร้อยสังหารเสร็จสิ้น ไม่รู้ว่าผมเมื่อกี้ทำถูกเปล่านะเมื่อกี้ไม่รู้กดทำถูกไหมนะอ่าโอเคนี่มันขั้นสุดท้ายแล้ว อ่า พิชิตด่วนอีกแล้ว กดไป ป้ายพิชิตสัตว์ยักษ์ เฮ้ยสังหารทั้งหมด ผมกดถูกไหมวะเนี่ย สิบมาก่อนมา อือ อุปกรณ์โอเคครบแล้วก็รอเลเวลห้าสิบนะอ่ะฝึกฝนมา จัดไป ตอนนี้อัพมาเฉียวแบบ ขั้นสุด เพราะว่ามาเฉียวเรารุ้งแดงบอกเลยว่า ปั้นให้สุดปั้นให้สุด อืม อืมมา โอ้โอ้กระตุกจัดจัด เออมา ต่อเลย กรึบ เป็นไง เออ ถูกไหมวะเนี่ย โอเค เลเวลหกสิบถึงจะพัฒนา อ่า มา มีอะไรอีกเพิ่มดาว นี่ครับชิ้นส่วนม้าเฉียว อ้าว เพิ่มดาวเลยมา นี่ครับ เอาม้าเฉียวไปให้เต็มเลยของผม นั่นละ ม้าเฉียวหนึ่งดาว นี่ผมไม่รู้ทำถูกหรือเปล่า แต่ว่า <laughs> อัดไปทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วอะ <laughs> เออ มา ไม่รู้ทำถูกไหมด้วยนะ เพื่อนๆก็บอกได้นะ เออ อืม ปึ้ง ม้าเฉียวสี่ดาว เรียบร้อย มา อย่างเจ๋ง บอกเลย เร็วสี่หกพอดี อ่า โอ้โห ตอนนี้ม้าเฉียวเรา แน่นชุดจัดๆ อ่า แล้วก็มา อันนี้ต่อ ตรง อู้ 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 มีอะไรขึ้นมาไม่รู้ อ่า ตรงนี้ นี่ครับ อุปกรณ์ทองตรงนี้ โอ้ อุปกรณ์ลุง เรากดมาใช่ไหม ผมว่าผมจะกดเอาให้ครบเซตเลย อันนึงเรามีหอกแล้ว เดี๋ยว มีอันนึงเป็นรองเท้า รองเท้าเพิ่ม เอช พี ก้องป้องกันกาย แล้วก็ป้องกันเวทเหรอ เอา เอช พี มาก่อนมา ปึ้ง รองเท้า โอ้ สวยงาม เอาแล้วพลังผม สี่สิบเจ็ด ล้านแล้ว โอ้ เพิ่มขึ้นอีกแล้ว แล้วก็มารองเท้ามา เปลี่ยน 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 อุ้ย รองเท้าอยู่ไหน เออ อยู่นี่ รองเท้าอยู่นี่ เปลี่ยน มา เอาแล้ว เออ อู้ อัปเกรด ทั้งหมด อู้ อู้ ทั้งหมด ไป เออ อู้ สุดเจ๋ง สกัด ไป กดยาวๆ หก เจ็ด แปด สิบ แล้วทีนี้ อ่ะ เพื่อนๆ มีคำถามอีกว่าผมจะควรจะสกัด สกัดแบบยังไงดี คือตอนเนี้ย ไอ้นี่ของเราโดดไปเลย คือหอกของเรา หรือสกัด ค่อยๆสกัดให้มันเฉลี่ยกันไปนะ อ่ะ เพื่อนๆ ช่วยถามหน่อย ช่วยคำตอบหน่อยนะ ผมควรสกัดเฉลี่ยกันไปเลยดีไหมนะ อันอื่นให้เต็มไปด้วยเลยดีไหม อย่างเงี้ย แล้วสิบ อ่า อย่างเงี้ย ผมทำถูกไหมนะ เพื่อนช่วยบอกด้วยนะ อ่า อย่างเงี้ย เฉลี่ยไป อันนี้ เออ อ่า เอาอย่างนี้มาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนมาบอกอีกทีนะ อ่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย โอ้โห มาเฉียวเดี๋ยวมาเฉียวอ่าไอตรงนี้เหรอ อัปเกรด เอ๊ะเดี๋ยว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  นี่ผมเห็นนี่เป็นสีทองนี่หว่าถอดออกไปเลย ถอดออกไป อันนี้ใส่อย่างอื่นแทน อ่าใส่สมุดไป มาอันนี้เปลี่ยนสิครับเปลี่ยนเออ โหดจะจัดโหดจะจัดอันนี้ อัปเกรดเหรอเพิ่มทั้งหมดไป เออ นั่นแหละกลืบเลเวลสิบโอเค มาอย่างนี้ก่อนแล้วสกัดล่ะสกัด มาครับ โอ้โอ้โอ้อ๋อใช้อันเดียวกันนะโอเค ใช้อันเหมือนกันอาสกัดไป โอเคใช้เหมือนกันอ่า โอเคมามาเฉียวเราพลังหกสิบเอ็ดล้านโอเค โอ้เก่งขึ้นจะจัดแล้วมีอะไรอีกตอนนี้โอ้ตรงนี้นะเห็นบอกว่าเออมันดองไม่ได้นะขนนกดองไม่ได้ขนนกดองไม่ได้เพราะนั้นเราจะกดเลยหักใช้นะเพราะนั้นเราจะกดเลยตรงนี้มีวันจันทร์กดไปเลย ได้อะไร ปึ้งโหแล้วผมกดถูกปะเนี่ยอันนี้มันรุ้งแดงเหรอ อุ้ยห้าครั้งเหรอห้าครั้งเอ้าก็การันตีได้ดิเพราะนั้นกดเลยครับ ปึ้งโอ้โหมาอันที่สองอันที่สาม เออมา น่าจะการันตีได้อยู่แล้วนะรุ้งแดงตรงนี้ สี่โอ้โหอันสุดท้ายจริงด้วยมาอันสุดท้ายมาเออรุ้งแดง เจ๋งเป้ง ดีมากโอเคมาโหเกมนี้แจกเยอะเนี่ยสายฟรีมันก็ไปได้อยู่นะผมอย่างผมนี่อย่างชอบเลย เนี่ยรุ้งแดงอ่า ลงสู้ท่าผสานเหรอโอ้ อ่ะมีอะไรอีกตรงนี้อันนี้คืออะไร เศษอะไรวะ อู้ อู้หกเทพหกเทพอันนี้มันต้องโอ้โหร้อยยี่สิบเลยเหรอทับร้อยยี่สิบเรามีอยู่สิบอ่ะงั้นเราก็เก็บไว้ก่อน อ่ะมีอะไรอีกมา ค่อยๆดูกันนี่ครับชีวประวัติตรงนี้นะตอนนี้ผมตั้งคำถามมาแล้วเพื่อนๆช่วยตอบแล้วผมเห็นแล้วนี่ครับตั้งทีมตรงนี้นะอยู่ข้างล่างนะแล้วก็ตั้งทีมมาทีนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ผมนึกว่ามันให้สร้างทีมแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าต้องรออีกคนนึงแต่เพื่อนบอกว่ากดเชิญได้เลยเชิญได้เลยมันเป็นบอทผมแค่ไม่กล้า ไม่กล้าชวนเพราะว่ากลัว ติดคนอื่นมานะ เออ นี่ครับมาเฉียว อือ อู้ เท่จัดเท่จัดจัด อืมหู โอเค อ่าจะได้ชิ้นส่วนอันนี้มานะ เออมาได้ชิ้นส่วน ตีได้สามทีอ้าวจัดไป นี่ครับ โอเคได้ชิ้นส่วนนี้มาแล้ว โอเค งี้นี่เอง เฮ้ย เราก็ไม่รู้ มา ต่อ โอเค กดรับได้เหรอ โอเค นี่ครับ แล้วก็ โอเค เนี่ยครับ ภารกิจผมเนี่ย เสร็จเกือบหมดแล้วอ่ะ เนี่ยครับ ไปมอบพลังกาย ยี่สิบ ครั้งไปเลย มอบพลังกาย อ่า มอบให้ครับเพื่อน เอาไปเลย โอ้โอเค ครบเรียบร้อย เรียบร้อยเนี่ยครับ ภารกิจของผม Active สองร้อยหกสิบ เนี่ยครับ มันแน่น แน่นชุดทุกอัน โอเค สายฟรีก็ต้องขยันอย่างนี้นะครับ ต้องขยันทำหน่อยนะ และเป็นครั้งแรกด้วย เราก็ไม่รู้ เราก็กดอะไรทุกอย่างไปเลย นี่ครับ โอ้พลังขึ้นอย่างไวมาก เออ ม้าเฉียว อุ้ย นี่เหรอ เขาแจกตัวม้าเฉียวมาเหรอ อุ้ย อ้าว ครอบครองผลุก โอ้ โอ้ แล้วเขาแจกเหรอ โอ้ เราไม่รู้ อ๋อ กดรับทั้งหมดได้ โอ้ โง่ตั้งนาน โอ้โห มา โอเค แหม เราก็ไม่รู้ เราก็แปลงเศษเป็นที่เรียบร้อย อ่า ไม่เป็นไร ตอนนี้ขออีกนิดนึง ม้าเฉียวมันยังแปลงได้อีกไหมนะ พัฒนาได้อีกนะ เพิ่มดาว โอ้ โอเค ขาดอีกหกเหรอ หกสิบ โอเค ไม่พอ อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่า โห อย่างชอบม้าเฉียวเรา โหมากๆ ต้องเอามาเปิดตัวแรกเลยดีไหมเพื่อน เปิดตัวแรกนะ อย่างนี้นะ แล้วก็ ยังไงดี อ่ะ มีอะไรให้ทำอีกกิจกรรมเจ็ดวันนี่ มาแล้ว เสร็จสิ้นปีวประวัติ ห้าครั้ง อ่า กดไป เนี่ยครับ แต่ที่เหลือก็นี่ได้เศษอีก เดี๋ยวต้องกดอีกนะ เพราะว่าได้อีก สี่สิบ เศษนะ รวมมีอีก สี่สิบห้า เนี่ย ก็จะครบร้อยอีกแล้ว อืม ดีเลยอย่างชอบเลยอะเกมนี้ โอ้ สนุกว่ะ มากดรับทั้งหมด เรียบร้อย มีอะไรอีกนะ สกรียุคเนี่ยมาอันใหม่อีกแล้ว มีให้กดแล้วมันก็ได้ของอย่างนี้อีกแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรายังไม่กดนะ อันนี้มัน <laughs> เล่นในคอมนี่ยากมาก เออ มีอะไรให้กดอีกวะ น่าจะเยอะอยู่เนี่ย เนี่ย มีอะไรให้กดเยอะเลย ไป เออ ตัวเอกเรา โอเค level up โอ้ เราผ่านด่านมาเยอะเลยเนี่ย กดไป เออ ปลดล็อก ปลดล็อก กึ๊บ เรียบร้อยมา อันนี้ อันนี้มันได้มาจากการผ่านด่านนะ ผ่านด่านปกตินะ สบายมาก เอ้า ทำไมเกมมันช้า เออ เยี่ยมยอด ไปต่อ เกมนี้มีอะไรทำเยอะมากเลยอ่ะ เยอะจริงๆ กึ๊บ อ่ะ มา ต่อ อัตชีวประวัติ นี่ครับ เราก็เก็บชีวประวัติไปเรื่อย เออ มา อืม ได้โบนัสอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะ ดีนะ มา ตำราอันนี้อะไรอีก อ่า ไม่มีอะไร โอเค นี่ โอ้โห พลังลบของเราอย่างเยอะ แล้วก็ ไม่รู้ทำอะไรอีกดีเนี่ย โอ้โห แต่ได้ม้าเฉียวมาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนแนะนำทีมต่อไปนะว่า ม้าเฉียวแล้วผมต้องเอาจูโร่ง แต่ว่าผมมีกองซุนจ้าน อุ้ย โห ยาหมดแล้ว ผมมีกองซุนจ้านบวกเจ็ดน่ะ เจ็ดดาวเนี่ย เจ็ดดาวเรียบร้อยแล้วเนี่ย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดาวแล้วเนี่ย อ่ะ ผมมีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะ ให้เพื่อนๆช่วยบอกผมนะ ผมมีกองซุนจ้านเจ็ดดาวแล้วเนี่ย ผมควรเลือกแปลงลุงกองซุนจ้านดีไหม อืม ควรเลือกแปลงลุงกองซุนจ้านไหม หรือว่ามาอัพจูโร่งใหม่ หรือมาเริ่มอัพจูโร่งใหม่ อ่ะ สองคำถามนี้นะครับ สองคำถามนี้ แปลงลุงที่เขาจะมา ที่เขาจะมาตรงนี้ กิจกรรมนี่ ล็อกอิน รับรางวัลตรงนี้เนี่ย เห็นไหมวันที่เจ็ด วันที่แปดเนี่ย แจกลุงมานะ อ่ะ นี่ครับ เป็นคำถามให้เพื่อนๆช่วยตอบหน่อยนะ ว่าผมจะกด ให้ผมกดจูโร่งหรือกองสุจ้านนะครับ อืม หรือตัวอื่นก็ได้ถ้าแนะนำ โอเค แล้วก็ อ่ะ ต่อไปกิจกรรม กิจกรรมตรงนี้มีอะไรอีก เห็นมีแดงๆขึ้นนะ แดงๆขึ้น อ๋อ ล็อกอิน กองทุนเติบโต เนี่ยครับ มีอะไรแดงๆก็กดไป อึ๊บ อึ๊บ โอ้ แจ่มแมวมาก แจ่มแมวมาก โอ้ แจกเยอะ แจกเยอะ มา อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเวลาที่เหลือเราผมก็จะค่อยมาอัพตัวอื่นๆนะ ค่อยมาอัพตัวอื่นๆ อืม ตัวอื่นที่ผ่านมา แต่ว่ามา ทีนี้ พิชิตเหรอ พิชิต เนี่ยครับ ทดสอบไร้พ่ายตรงนี้ เราสะที่แรกเราแพ้เตียวเซียนอยู่ เรา เราคิดว่าเราน่าจะชนะเตียวเซียนได้ สบายแล้ว เออ นั่นแหละครับ โอ้โห มา มาเลย มาขอดูหน่อยเถอะ เป็นไง ปึ้ง หู แรงจัดๆ ตอนนี้เรามีจูล่งตัวเดียวก็ไม่ใช่ มีม้าเฉียวตัวเดียวก็โหดแล้ว มา มา ปลดล็อกได้แล้วก็ไปได้เรื่อยๆ อ่ะ เอ๊ะ ระหว่างนี้ผมขอดูหน่อยเถอะ แม่ทัพ ม้าเฉียว มันทำอะไรได้วะ โจมตี บาดเจ็บซ้ำ โจมตีบาดเจ็บซ้ำมาดู skill หน่อย จู่โจมไว ประเภทโจมตีทั่วไป ทำให้ศัตรูแถวหน้าที่มีพลังโจมตีสูงสุด และ unit รอบข้างได้รับ damage สายฟ้า การโจมตีครั้งนี้มีอัตราคริและเสริม critical หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วเป็น skill ล่ะ ทำให้ตำแหน่งฝ่ายศัตรูที่มีโจมตีสูงสุดแต่ละตำแหน่งโดยรอบเกิด damage สายฟ้า ทำให้เป้าหมายเกิด damage ธาตุสายฟ้าพิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อย มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายได้รับสถานะบาดเจ็บหอก และทำให้ตนเองเข้าสู่สถานะชุดแพร ชุดแพรคืออะไร ผู้ครอบครองจะได้รับ damage ต่อไปนี้ไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อู้ ถึกด้วยนะเนี่ย ของ เอช พี สูงสุดตนเอง แต่ละชั้นจะทำให้ผู้ครอบครองรับผลเสี่ยง damage และโบนัส damage พร้อมพลังโจมตีป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ อะไรครับเนี่ย พร้อมเพิ่มเสี่ยง damage ให้ฝ่ายตนเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง รอบ เอฟเฟกต์เพิ่มดาว โอเค นี่ครับ อ๋อ นี่ ถ้าเพิ่มดาวให้นะ ทำให้ตำแหน่งฝ่ายศัตรูที่โจมตีสูงสุด โดยรอบ damage สายฟ้าเพิ่มขึ้น อ๋อ ทำ damage เพิ่มขึ้นนั่นแหละ อ้าว แล้วมัน แล้วมันไหลได้ยังไงวะ ขอดูหน่อยเถอะ ขอดูหน่อย ที่บอกว่า ม้าเฉียวตีไม่หยุดนี่มันคืออะไรวะ มันคือตรงไหนสังหาร นี่เหรอ สังหารทำให้ป้อมตำแหน่งฝ่ายโจมตีสูงสุดแต่ละตำแหน่งโดยรอบติด โบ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  เออ เฮ้ย ตนเองเคลื่อนไหวทำให้ตนเองฟื้นฟูห้าสิบแต้ม ตนเองเคลื่อนไหวทำให้ตนเองฟื้นฟูยี่สิบห้าแต้ม คืออะไรวะ อ่า passive อ่า passive มาดูสิ เอาเอาเอาค้าง ขณะเข้าสู่สถานะรอบนี้ตนจะเข้าสู่สถานะไม่หวั่นต่อเนื่องตลอดการต่อสู้ครั้งนี้ทุกครั้งที่ได้รับ damage สะสม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือด จะเกิดเอฟเฟกต์ศึกคลั่งศึก อ่ะไม่หวั่นไหวคือผู้ครองได้รับ debuff ลดลง รับค่าโกรธสี่แต้มและจิตสังหาร ห้าสิบ แต้มรวมทั้งโอกาสเคลื่อนไหวเพิ่มพิเศษหนึ่งครั้งนี่ตรงนี้ไง โอ้เคลื่อนไหวเพิ่มพิเศษสิบครั้ง ศึกคลั่ง ศึกคลั่งเหรอขออ่านใหม่ ทุกครั้งที่ได้รับ damage สะสม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดเอฟเฟกต์ศึกคลั่งหนึ่งครั้งโอ้มันตีมันเหมือนมันสวนว่ะโอ้ตัวนี้มันสวนได้ว่ะ ในครั้งแรกในการปล่อย skill ไม้ตายหรือปริมาณเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิด กลายร่างเมื่อเลือดเต็มเข้าสู่หน้ากายร่างโอ้ อะไรรายละเอียดเยอะมาก เมื่อค่า เอช พี ในสถานะกายร่างลดลงถึงศูนย์แต้มกลับสู่สถานะไม่กลายร่าง โอ้โห อะไรเยอะแยะไปหมดเลยว่ะโอ้โหเกมนี้มันแบบว่า เยอะแยะไปหมดมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเอาและมีอะไรให้ทำเยอะเลยอะ วันนี้เราก็มาเปิดโลกนะ กับการเป็นม้าเฉียวนะม้าเฉียวนะครับแล้วก็เหมือนเดิมอันนี้เราก็ที่เหลือที่เหลือเราก็จะผ่านด่านอย่างนี้ไปเรื่อย กดผ่านด่านอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ อืมถ้ามีเวลานะแต่ว่าอ๋อเราเอามาให้เพื่อนดูก็จะประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวรอเลยรอตัวลุงนะผมยังรอคำตอบเพื่อนๆนะ ตัวรุ้งเนี่ยให้ผมเอาตัวอะไร ระหว่าง กองซุนจ้านรุ้ง หรือแต่กองซุนจ้านรุ้งของผมเนี่ยบวกเจ็ด เจ็ดดาวแล้วนะกองซุนจ้านผมเนี่ยเจ็ดดาวแล้ว หรือว่าให้ไปเล่นจูล่ง จูล่งเนี่ยยังไม่มีเลยสักดาวนะยังไม่มีเลยสักดาว อ่ะเพื่อนๆแนะนำผมหน่อยนะหรือตัวอื่นก็ได้ถ้ามัน ถ้ามันควรเป็นตัวอื่นนะเพื่อนๆแนะนำนะครับสำหรับวันนี้นะเนี่ยเราก็เล่นตามเนื้อเรื่องอย่างนี้ไป น่าจะไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าเนี่ยครับภารกิจของผมเนี่ยทำครบแล้วนะภารกิจประจำวันทำครบแล้วแล้วก็ เหมือนเดิมแม่ทัพตรงนี้เห็นไหมผมก็ดองอันนี้ไว้อยู่ดองอันนี้ไว้แล้วก็เพราะว่าเนี่ยคนกดเยอะมากผมก็รอในเป็นช่วงจังหวะที่คนไม่ค่อยกดนะ อันนี้คนกดกดเยอะมากผมก็เลยอ่าไม่ได้กดตามนะครับสายฟรีไม่รีบเร่งครับผมไม่เร่งรีบนะของผม เอาล่ะ ก็มีประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับกดตรงนี้ด้วยนะกดกรียุคตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆเพื่อนๆมากดนะครับแล้วก็นี่กิจกรรม ฤดูร้อนอ่ะฤดูร้อนกดไปเลยเนี่ย มันมีอันนี้มานะ มันมีนี้มา ก็กดแลกรางวัลกดอะไรไป กดภารกิจทีมตรงนี้เนี่ยยังไม่เสร็จหรืออะไรก็ว่าไปนะ อ่ะ ก็มีประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้นะ แมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผม เพื่อนๆถ้าชอบใจก็ กดไลค์กดเม้นต์กดแชร์กด subscribe อะไรให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะแมวมึน GAMER ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับโยโย่